สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับพี่ๆร้านค้าทุกท่านนะครับ วันนี้เองเนี่ยปืนขออนุญาตเป็นตัวแทนเซนต์เดอะการ์เด้นนะครับในการที่มา เปิดตัวกับกระถางใบใหม่ของทางเราครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับพี่ๆร้านค้าทุกท่านนะครับ วันนี้เองเนี่ยปืนขออนุญาตเป็นตัวแทนเซนต์เดอะการ์เด้นนะครับในการที่มา เปิดตัวกับกระถางใบใหม่ของทางเราครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับพี่ๆร้านค้าทุกท่านนะครับ วันนี้เองเนี่ยปืนขออนุญาตเป็นตัวแทนเซนต์เดอะการ์เด้นนะครับในการที่มา เปิดตัวกับกระถางใบใหม่ของทางเราครับ กระถางใบใหม่ของทางเราเป็นหนึ่งในซีรีส์ใหม่นะครับ ชื่อ The Reset of God ครับ เป็นลักษณะของม้าเปกัสซัสซึ่งอยู่ทางด้านบูธ D14 15 16 17 นะครับ ส่วนวันนี้เองเนี่ยเราได้ ผู้จัดได้ให้เกียรตินะครับ แล้วก็ทางเราเองเนี่ยขอกราบขอบคุณผู้จัดด้วย
ค่ะ
ทางเรามีหนึ่งซีรีส์ครับเป็นกระถางที่รวบรวมคุณงามความดีทั้งหมดอยู่ในกระถางของซีรีส์นพเก้าสัตตบงกชนะครับ ซึ่งวันนี้เองเนี่ยขออนุญาตเป็นตัวแทนของสวนเซนต์เดอะการ์เด้นมอบให้กับทางผู้จัดครับ
กับกระถางนพเก้าสัตตบงกชค่ะซึ่งต้องบอกว่ากระถางใบนี้ค่ะได้แรงบันดาลใจค่ะในส่วนของความรักใคร่กลมเกลียวค่ะหรือว่าความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวและมีมิตรภาพให้ต่อกันและกันนั่นเองค่ะซึ่งวันนี้ค่ะนะคะประธานจัดงานของเราเฮียร้านระยองค่ะก็จะให้เกียรติขึ้นรับมอบกระถางใบนี้นะคะเพื่อเป็นสักขีพยานค่ะรวมถึงค่ะเป็นมิตรภาพอันดีค่ะในการจัดงานครั้งนี้ขอเสียงปรบมือให้กับประธานจัดงานเฮียร้านระยองค่ะ และนี่แหละค่ะในส่วนของกระถางนพเก้าสัตบงกฎค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นกระถางที่สวยงามมากๆเลยค่ะถ้าพร้อมแล้วค่ะเดี๋ยวจะขออนุญาตนะคะถ่ายภาพเป็นที่ระลึกค่ะสำหรับการรับมอบกระถางนพเก้าสัตบงกฎค่ะจากทางคุณปืนสวนเซนต์เดอะการ์เด้นนั่นเองค่ะซึ่งสำหรับท่านไหนนะคะที่บอกว่าต้องการอยากจะชมความสวยงามค่ะรวมถึงคอลเลคชันใหม่